ว้าว มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ ชายหาดชะอำกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณของสะพานปลาค่ะ มาอยู่ที่ร้านอาหาร คงสมุทรนะคะ ร้านอาหารนี้จะอยู่ติดกับริมชายหาด ชะอำกันเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้เราก็จะสั่งเป็นอาหารทานเล่นนะคะ เพราะว่าเราทานข้าวจากที่บ้านมาแล้วเมื่อเช้านะคะ แล้วก็แวะทานอาหารริมทางมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะสั่งเป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้จะเป็นกะเพราทะเลนะคะ ส้มตำปูปลาร้าจะจานละ100 บาทนะคะ ส้มตำไทยก็100 บาทค่ะ กะเพรารวมมิตรทะเลก็100 บาท แต่มาจานใหญ่ละให้เยอะมากนะคะ ดูวัตถุดิบก่อนนะคะ อย่างส้มตำไทยนี่ก็ใส่กุ้งแห้งมาเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นข้าวผัดปูค่ะ เห็นเนื้อปูไหมคะ ปูมาเป็นก้อนๆเลยค่ะ วัตถุดิบร้านนี้ดีมากนะคะ สดนะคะ ปูก็คือกินแล้วเป็นคำเป็นปูเนื้อไม่เหลวเลยค่ะ อย่างกะเพราทะเลนะคะกะเพราทะเลก็คือปลาหมึกสดมากนะคะ กุ้งก็สดทุกอย่างสดอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ วิวบริเวณหน้าร้านค่ะ โห ท้องฟ้าสีครามวันนี้สวยมากค่ะ ตัดกับสีหาดทรายสีขาวเลยนะคะ ทะเลวันนี้สะอาดมากๆเลยค่ะ ร้านอาหารนี้ช่วงเย็นนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าจะมีหมูกระทะนะคะ ลูกค้าสามารถมานั่งทานจะเป็นร้านอาหารหมูกระทะแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะยามค่ำคืนใครที่มาพัก ทะเลของชะอำตอนนี้ก็คือสามารถมาใช้บริการร้านนี้ได้ค่ะ แนะนำค่ะ เจ้าของร้านบริการดีนะคะ บรรยากาศชิลๆเลยค่ะ วันนี้แดดดีลมแรงเย็นสบายค่ะ แดดแรงแต่ไม่ร้อนเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำนะคะ สีน้ำทะเลนะคะ ที่ชายหาดชะอำนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวยงามมากวันนี้ท้องฟ้าสวย สีคราม หาดทรายสีขาวนะคะ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นหาดทรายส่วนตัวของร้านอาหารเขานะคะ ใครที่กำลังเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ที่ชายหาดชะอำนะคะ แนะนำร้านนี้ค่ะ อันนี้จุดถ่ายรูปด้านบนค่ะ เรากำลังเดินกลับไปร้านอาหารแล้วนะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องมาโดนนะคะ อร่อยมากเลย